ครับครับ ครับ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 ใช่ครับ
ต่อไปหลักทานอาหารหรือว่าปศุสัตว์เรามันต้องอยู่เข้าขั้นไปตามนี้ ถ้าเราจะไปมันโอกาสปนเปื้อนมันสูง อืม เราไม่ได้แบบระบบเพราะว่าหมูเนี่ยมันอันตรายครับความมุสลิมก็จะไปเก็บคนเพราะว่ามันโอกาสชาวบ้านเนี่ยได้ได้ได้ประโยชน์กันด้วย อืม ใช่ไหมอย่างน้อยก็ ถ้าถูกวิธีนะไม่เหม็นหรอก
ใช่ครับ
อืมไม่เหม็น ถ้าออกตอนนี้ก็คือเรามาแล้วครับ เราเราเป็นมาตรฐาน ครับก็ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะฮะกับทางรัฐบาลนะสั่งการให้ทาง จังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับนาย ศิริเกียรติภูมิสวัสดิ์นะครับได้มอบหมายให้ผมนายสมหวังบุรยองนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับท่านพาณิชย์จังหวัดท่านปศุสัตว์จังหวัดทางตำรวจแล้วก็หน่วยงานทางปกครองของจังหวัดนะครับโดย การนำของท่านในอำเภอพนมทวนนะครับเข้าตรวจสอบสต็อก แล้วก็โรงงานในการชำแหละเนื้อหมูนะครับของ ซี พี นะครับ ก็ พบว่านะฮะโรงงานก็ได้มีการรายงานแล้วก็ เช็คสต็อกส่งทาง ทางปศุสัตว์นะครับทุกวัน นะครับถูกต้องนะครับแล้วก็ ทาง มีการส่ง ราคาแล้วก็ส่ง เนื้อหมูนะฮะให้ทางพาณิชย์จังหวัดทราบทุกวันจันทร์นะครับก็ข้อมูลก็ครบถ้วนดีครับ ก็ในการเน้นย้ำฮะก็ให้ทุกหน่วยงานฮะได้เข้าตรวจสอบแล้วก็ปฏิบัติตาม ข้อสั่งการแล้วก็ดูตรวจสอบตามข้อกฎหมายด้วยว่าในการดูแลโรงงานชำแหละหรือว่าโรงงานการเก็บสต็อกของเนื้อหมูเนี่ยมีระเบียบข้อบังคับใดๆบ้างให้ปฏิบัติตามให้ครบถ้วนนะฮะแล้วก็รายงานทางจังหวัดให้ทราบจังหวัดได้รายงานผู้บังคับบัญชาชั้นสูงต่อไปเพื่อจะให้การกำหนดทิศทางหรือว่าการควบคุมกำกับดูแลของ เนื้อหมูในสต็อกเนี่ยมีเท่าไหร่อย่างไรตามกฎหมายครับ เท่าที่ตรวจสอบนะฮะระหว่างการตรวจสอบพื้นที่กับท่านพาณิชย์แล้วก็ทางตำรวจแล้วก็ทางปศุสัตว์ใน สองสาม วันก่อนนะฮะก็ยังไม่พบ ราคาเนื้อหมูที่มีการ แพงเกินกำหนด แต่อย่างไรฮะก็ยังอยู่ในราคาที่ทางรัฐบาลพอรับได้อยู่ครับนะครับตอนนี้ก็จะมีการตรวจสอบของทางพาณิชย์แล้วก็ทางกลุ่มพวกเราเนี่ยฮะออกตรวจสอบ คาดว่าน่าจะทุกวันนะครับเพื่อตรวจสอบทั้งตลาดทั่วไปทั้งห้างสรรพสินค้าซูเปอร์สโตร์หรือว่า ตามร้านค้าที่ที่จำหน่ายนะฮะเนื้อหมูตลอดตลอดอยู่ครับ